สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับเเม่จริยาพร บางคนครับอาจจะได้คุ้นชื่อคุ้นหูอยู่ เพิ่นเพิ่งเล่าความฝันให้ผมฟังแค่รอบเดียว งวดนี้ครับ 16 มิถุนายน 67 ก็จะกลายเป็นงวดที่ 2 งวดนั้นครับ เราฝันเราก็ตีเลข 593 ซึ่งมันมาออกเมื่อกี้ครับ ตรงๆเลย 3 ตัวตรงๆ แบบไม่ต้องกลับ มื้อนี้ผมก็เลยทักไปเพื่อที่จะสอบถามว่าเพิ่นฝันได้ยังน้อ ฝันได้เลขตัวใดสินะ คือขออนุญาตเล่านะครับ เพื่อที่อยากได้ตัวเลข <coughs> เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เป็นแนวทางครับ บังเอิญว่าเเม่จริยาพรเล่ากับฝันพอดีครับ ฝันตั้งแต่ต่องวดหลังที่เลขออกเลยล่ะ มาฝัน เพิ่นมาฝันว่าเพิ่นน่ะได้เดินทางไปเมืองสีทอง งวดนั่นที่เพิ่นฝันน่ะ เพิ่นฝันว่าได้เข้าไปในวัง แล้วก็มีพราหมณ์ชุดขาวพาเเม่จริยาพรเดินเข้าไปในประตูเล็กๆที่ว่าทำด้วยไม้ครับ ทำด้วยไม้ แล้วก็ขึ้นไปสูงมาก แล้วก็มันจะเข้าไปข้างในครับ กลายเป็นวัง แล้วก็จะมีเลข มีจับเลขบอล ซึ่งจับเลขบอลได้ 593 ออกตรงๆเลยครับ งวดเมื่อกี้ที่ว่าถูก 593 น่ะ เเม่จริยาพรแกก็ซื้อเลขตัวนี้นะครับ ก็ได้ประมาณหนึ่ง ได้ตรงๆอ่ะ เลขออกนี่ แกแบบว่าฮ้องกรี๊ดกร๊าดเลยแหละ ดีใจมากๆเลยเด้อกบนา แม่ก็ดีใจประมาณหนึ่งอะเนาะ ฝันได้ตรงๆ แต่ก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะตรงขนาดนี้ <coughs> มื้อนี้ครับ ก็ขอขอบคุณเเม่จริยาพรอีกรอบหนึ่งครับ ที่ว่าเล่าความฝันให้ฟัง เพิ่นฝันว่าเพิ่นน่ะได้เดินทางเข้าไปในเมืองสีทอง คำว่าสีทองเนี่ย ผมได้ถามว่ามันเป็นแบบไหนครับ มันเป็นลักษณะเหมือนกับเมืองโบราณ เป็นลักษณะเหมือนกับปราสาท แต่อาจจะเป็นเพราะว่าแสงแดดช่วงเช้าอ่ะ แสงแดดดวงอาทิตย์ตอนเช้าน่ะ มันกระทบตรงไม่ในปราสาท มันก็เลยกลายเป็นสีเหลืองอมทองหรือเปล่า อันนี้คือความคิดส่วนตัวของเเม่จริยาพร เพราะว่าในความฝันน่ะ มันเป็นเวลาช่วงประมาณ 6 โมงถึง 7 โมงเช้า ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นมา แล้วเเม่จริยาพรอยู่บริเวณหน้าปราสาท หน้าสักอย่างนะครับ แล้วแดดมันส่องขึ้นมา แสงมันสะท้อนเข้ากับปราสาทหิน แล้วมันก็กลายเป็นสีเหลืองอมทอง แสงน่ะกระทบเข้าตาแม่ แม่เนี่ยก็แนมเบิ่งถ้วยหมดเลย มันกลายเป็นสีเหลืองอมทองทั้งหมดเลย แม่ก็เลยคิดว่าแม่อยู่ในปราสาทสีทอง แล้วก็เดินครับ เดิน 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 เดินชมปราสาทนั่น เดินเขาตรงนึกล็อกนี่ คือมันมีแต่หิน มีแต่หินที่ว่าแกะสลัก สวยงามมาก ผมก็อธิบายบ่ถืกกันเนาะว่ามันเป็นลักษณะแบบใด เพราะว่า บ่ได้ฝันเองสินะ แต่ว่าเม่จริยาพรน่ะแกอธิบายว่ามันเป็นเหมือนกับลักษณะเหมือนปราสาทเขาพนมรุ้ง ใหญ่ๆ กว้างมาก แต่ในความฝันที่ว่าแม่ฝันน่ะ มันมีต้นไม้ มันมีหญ้า มันมีคลองน้ำ มันเป็นลักษณะเหมือนกับ สวนแบบสวนสมเด็จ สวนที่ว่าเราไปเที่ยวนะครับ มันร่มรื่นมาก แล้วก็แสงเนี่ยมันสะท้อนส่องเข้าตาสะท้อนกับ ปราสาทสีทองเนี่ย มันอมเหลืองอมทองเต็มไปหมดเลย แม่ก็เลยคิดว่าแม่น่ะอยู่ในปราสาทสีทอง เราย่างไปเลยครับย่างไปเรื่อยเราก็มีความสุขของเราเนี่ยมีความสุข แล้วก็ ในความฝันนี่คือ ไม่มีใครสักคนเลยนะ ไม่มีใครสักคนเลย มีแค่เม่จริยาพรแค่คนเดียวที่ว่าเดินอยู่แถวบริเวณข้างนอก แต่แกไม่ได้เดินเข้าไปข้างในวิหารนะครับ ไม่ได้เดินเข้าไปในปราสาทนะ เพราะว่า ข้าแต่ว่าอยากชมบรรยากาศดื่มด่ำกับ อากาศที่สดชื่น เพื่อที่จะได้เห็น ปราสาทสีทอง แล้วก็ย่างไปเลยครับ แล้วก็ไปเจอ เหมือนกับ คนใส่ชุดขาว หรืองวดนี้จะถูกเลขอีกหรือเปล่า เพราะว่างวดก่อนครับเราก็เจอพราหมณ์ใส่ชุดสีขาว งวดนี้ครับมันแปลกก็ตรงที่ฮูบอบอกไหน ในความฝันเม่จริยาพรครับ ไม่ได้ใส่รองเท้า มือแกถือรองเท้า แตะอยู่ในมือ มันเหมือนกับงวดที่แล้วเป๊ะเลย งวดที่แล้วอ่ะฝันว่าขึ้นไปบนปราสาทในวังก็ถือรองเท้า งวดนี้ เดินอยู่ในปราสาทที่ทองก็ถือรองเท้าแตะ แต่ในความฝันนี่คือไม่ได้มองว่าตัวเองถือรองเท้านะ เพราะว่าแบบ เหมือนกับ เอามือเฮสินะเอามือกุมมือสิแล้วก็รองเท้ามันอยู่ข้างล่างก็เลยแนมบ่เห็น ก็เดินครับ แล้วก็เอารองเท้าไว้อยู่ข้างหน้าน่ะเดินเหมือนกับเข้าจงกรมสินะ ผมถามว่าแล้วแม่ใส่ชุดสีหยังในความฝัน ไม่รู้ว่าตัวเองใส่ชุดสีอะไร หูแต่ว่าเนี่ยแนมทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสีทองหมดเลยแกย่างขึ้นไปเลยครับ ไม่มีผู้คนบัดพอย่างไปสักพักหนึ่งไปเจอผู้ชายชุดขาวชุดหนึ่งครับ หัวเนี่ยมีผมยาวๆสีขาวแล้วก็มัดผม เหมือนกับพราหมณ์เป๊ะเลย แล้วจู่ๆครับ พราหมณ์เนี่ย ก็กวักมือให้เราย่างไปหา พอย่างไปหาเสร็จครับ พราหมณ์ก็ ชี้บอกให้เม่จริยาพรเดินเข้าไปข้างใน ปราสาทข้างในวิหารนะครับ เม่จริยาพรครับ เปิดปราสาทเปิดประตูเข้าไป แกก็เข้าไปข้างในครับ ข้างในครับ เปิดไฟสว่างชัดเจน สวยงามมากๆลองกับยางครับยางเข้าไปครับ เจอคนมากแบบหลายแหละ เจอคนแบบไม่ได้ใส่ชุดไทยเต็มไปหมดเลย พอสักพักนึงเราก็บอกว่าเราเห็นคนน่ะ เขาเดียวไหว้พระมันมีคล้ายๆว่าเป็น เป็นสุ่มพระที่ว่าพระน่ะ เอาพระพุทธรูปตั้งอยู่ อีกบองนึงก็มีพระพุทธรูปตั้งอยู่กับพระกันใส่ชุดไทยแล้วก็ไหว้แต่เม่จริยาพรคือแกไม่รู้ว่าแกใส่ชุดอะไรนะครับ รองเท้าก็ยังถือตะเงเกงกระเงงเกงอยู่ครับ งวดก้อนน่ะ จับเลขน่ะข้างนึงแล้วก็ รองเท้าน่ะข้างนึง นะครับ งวดนี้เหมือนกันรองเท้าน่ะจับอยู่ข้างนึง บัดพอยางไปยางมาครับเม่จริยาพรครับแกว่าแกเห็นเลขอยู่ในคล้ายๆว่ามันเป็นหอเป็นห้องใหญ่ๆนะเขียนตัวเลขชัดเจนมากที่ว่าแม่มองเห็นคือเลข613 613ที่ว่าแม่แกเห็นครับ613แล้วแกก็บอกว่าแกเห็นนะเลขชัดเจนแต่แกก็ไม่ได้สนใจนะไม่ได้สนใจเลข613เพราะว่าแกก็เดินดูนั่นนี่นู่นครับแกเดินไปมา แล้วแกไปเห็นอะไรรู้ไหมครับ แกไปเห็น เหมือนกับโอ่งมังกรแต่ข้างในครับมันเป็นลูกบอล เหมือนกับให้เราไปจับเลข ในใจครับ บริคิดยังเลยครับเดินเข้าไปจับเลยครับเม่จริยาพรครับเดินเข้าไปจับลูกบอลครับในโอ่งมังกร โอ่งมังกรมันไงดอกโอ่งมังกรเล็กๆแล้วก็เอามือครับล้วงเข้าไปอีกมือนึงถือรองเท้าอีกมือนึงล้วง เราเอา เม่จริยาพรบอกว่าใช้มือขวาครับล้วงลูกบอลมือซ้ายครับถือรองเท้า เราเอามือล้วงเข้าไปครับ แกจับออกมาได้ คือเลข0แล้วก็จับครั้งที่2ครับคือเลข3นี่คือตัวเลขที่ว่าเม่จริยาพรแกจับได้2ตัวท้ายคือ03แล้วสักครู่นึงไหม สักครู่นึง แกบอกว่าจู่ๆแล้วลูกบอลอ่ะมันตกลงมา ป้องตัวแรกคือเลข5สักครู่นึงตก ป้อง คือเลข6ป้อง คือเลข9เดี๋ยวผมสับสนที่ผมเขียนตัวเลขเห็นในห้องใหญ่ๆคือ613แกจับตัวเลขน่ะคือได้03แล้วก็ มันตกลงมาก็คือเลข5เลข6กับเลข9เดี๋ยวผมจะขอเรียงเลขให้เด้อเม่จริยาพรแค่กับแกจับเลขนะคือได้503ได้903แล้วก็609นี่ครับคือตัวเลขที่ว่าแกจับ ตอนแรกนะแกตั้งใจจับแค่ ได้แค่03ใช่ไหม แต่ว่าเพอๆมันตกลงมาเราก็เลยเก็บกลับเข้าไปครับแต่พอตอนที่เก็บกลับเก็บเข้าไปเก็บเหมือนเดิมน่ะ แล้วแกก็ จับในมือน่ะแกเห็นเลข5เลข6เลข9ใช่นะครับแกก็เลยตีเลขใส่เป็น503 609กับ903ใช่ไหมนี่คือตัวเลข ถามว่าหลายหางบ่ มันก็อาจจะหลายหางจริงครับ จู่ๆมันก็ตกเองมันน่ะ มันไหลมาจากไสบ่ฮู้ มันตกลงป๊อกป๊อกป๊อก แล้วแกก็เก็บมา แกก็เลยจับใส่ครับ นี่คือตัวเลขของเเม่จริยาพร ลองเบิ่งครับ มันอาจจะมาหางใดหางหนึ่งก็ได้เนาะ อาจจะมาหางใดหางหนึ่งก็ได้ 16 มิถุนายน 67 แกฝันดี งวดนี้อาจจะได้โชค ขอให้เข้าตรงตรงงวดครับ ฝันลักษณะจังซี่ แสดงว่าคนอาจจะมีโชคก็ได้ ขอบคุณเเม่จริยาพร และก็ขอบคุณทุกคนครับ ซื้อลอตเตอรี่ไว้อาจจะได้รางวัลใหญ่ๆก็ได้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับผม